เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยเช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลาแม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่10 บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้วและถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่าผมขอแนะนำแพ็กเกจ MVP ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่าใช้ดีกว่าสบายกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุดสนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด BLUE22 เพื่อรับเพชร 488 เม็ดแล้วรอช้าอะไรโหลดเลยตอนนี้มีใครจำ map Fish Piece ที่ผมลงไปล่าสุด5 เดือนที่แล้วได้ไหมทุกคน Fish Piece 2โอ้โห5 เดือนเลยเหรอซึ่งเจ้า map นี้นะครับผมเขาก็ได้ทำการปิดไปแล้วนะแล้วตอนเนี้ยเหมือนว่าเขาจะกลับมาเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งในชื่อของ Shadow Piece โดยทุกอย่างเนี่ยมันจะเหมือนเดิมเป๊ะหมดเลยเว้ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะครับผมว่าหลังจากที่มันปิดไปประมาณ 5-6 เดือนเนี่ยเปิดมาใหม่มันมีอะไรกันบ้างนะขอแค่อย่างเดียวได้ไหมว่าอย่ารีทุกอย่างกูทิ้งเพราะว่ากว่าจะฟาร์มมาได้แต่ละอย่าง map เนี้ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาโคตรๆเลยครับ โอ้โหเข้ามาเรียบร้อยครับทุกคน <laughs> เข้ามาครั้งแรกเราเลเวล1ของทุกอย่างหายหมดเหมือนว่าจะต้องเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นไปจนจบเลยเหรอไอ้แบบนี้ฟาร์มนานมากทุกคนฟาร์มนานมากนะครับผมอ่ะไหนๆเราก็มาเริ่มต้นใหม่โอ้โหระบบทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะกับการที่วิ่งไปชนอะไรสักอย่างแล้วแม่งก็ต้องหกล้มเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการใส่โค้ดเดี๋ยวโค้ดผมจะทิ้งไว้ใต้description นะทุกคนหรือถ้าผมลืมวางโค้ดลงไปเนี่ยก็ช่วยทักหน่อยนะเพราะว่าบางทีพูดอะไรไปก็ลืมเนาะโอ้โหโค้ดได้เงินล้าน M เองเหรอโอเคครับเมื่อเราใส่โค้ดไปทั้งหมดเราจะได้เงินมา5 ล้าน แค่นั้นเลยอะ ไม่ได้อะไรเลยอะ โอ้โหเกม pass คูณ2 drop ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่ซื้อคูณ2 drop ไปในส่วนของ map Fish Piece เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ในส่วนของ map นี้หรือเปล่านะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแพงมากเลยสำหรับ game pass ในส่วนของ map กากๆแบบเนี้ย349 Robux กันทุกคน map ที่ bug โคตรเยอะอะ มันคุ้มหรือเปล่า อ่ะไหนๆเราก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะทำเลยนั่นก็คือดาบเทพเงานี่ครับผมเจ้าดาบเทพเงานี่น่าจะทำง่ายสุดแล้วแหละซิดดิลเลอร์มันจะต้องใช้อะไรบ้าง ใช้ดาบเทพเงาแล้วก็เงินอีก100,000นะครับผมโดยดาบเทพเงาเราก็ต้องมาคลิกตรงนี้ มับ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 คลิกไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่ามันจะออกแนะนำให้ใช้ auto click ครับ rate ในการออกอยู่ที่ 0.1% โอเค ตอนนี้เราก็ปล่อยไว้ได้สักพักและได้ดาบมา 3 เล่ม แล้วก็มีคูณ5 drop ด้วยนะสำหรับช่วงนี้นะ น่าจะเป็นในส่วนของช่วงเปิด เกมใหม่ๆ โอเค เราก็กดแลกไปเลยครับ มับเข้าให้เรียบร้อยทุกคน ดาบเทพเงา น่าจะเข้ามาอยู่ในตัวเราแล้วแหละ โอ้ย เทพเงา V1 reset ตัวเลย ก็ทุกครั้งที่ใส่ ability นะครับผมมันจะทำการ reset ตัวของเรานะ อย่าลืมที่จะเก็บไอเทมที่มันเป็นไอเทมสำคัญดาบเทพเงา เฮ้ย เฮ้ย มันดูดีขึ้นนะสำหรับ skill เนี่ย มันดูดีขึ้นนะครับผม แต่มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ skill ตัว C I am atomic โอ้ย เชี่ย โอ้โห ดาบเทพเงา V1 ทำโคตรง่ายทุกคน แล้วก็มี I am atomic เอาไว้ฟาร์มด้วยครับ อ้าว แค่นี้ผมน่าจะฟาร์มในส่วนของอะไรต่างๆ นานาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อุ๊ย คูณ 5 XP คูณ 5 เงินด้วยเออเอ้ย อ้าว ถ้าอย่างนี้ก็ฟาร์มเลเวลฟรีเลยดิ ขออนุญาตที่จะไปฟาร์มในส่วนของเลเวลก่อนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเลเวลเนี่ยมันจะฟาร์มได้เหมือนแต่ก่อนไหมที่มีเลเวลสองสามพันสองสามล้านหรือเปล่าวะ น่าจะประมาณนั้นแหละทุกคน อ่ะ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ คือแบบมันน่าจะมีคนถามผมแน่เลยว่า เฮ้ยพี่ฟาร์มเลเวลยังไง ฟาร์มเลเวลแบบไหน การฟาร์มเลเวลใน map นี้ครับ เราไม่ต้องคิดอะไรมากเลยก็แค่ <laughs> ฟาร์มมอนไปทุกเกาะทุกคน มันไม่มี quest ให้รับนะครับผม โอ้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของฮาคิดีกว่า คือไอคลิปก่อนเนี้ยมันตีค่อนข้างที่จะง่ายมาก แต่ผมตีไม่เข้าเลยเว้ย เราต้องไปทำฮาคิก่อนครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกาะนี้แหละ นี่ทำกับ Silver Lily ครับ โดยเราต้องใช้เงินประมาณ 25,000 ใช่ไหม ฮึบ แล้วเราก็กดตัว J อ้าว แค่นี้ก็ได้ฮาคิมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยตีทุกอย่างตายไวเลย อู้
A few moments later.
ทุกคนที่แรกว่าจะเอาเลเวลสักหมื่นครับ ผมว่าเลเวลหมื่นอ่ะไม่พอตอนนี้ผมเลเวล100,000และการฟาร์มเลเวล100,000เราจะมาฟาร์มอยู่บนเกาะตรงนี้เว้ย ใช้เพียงแค่ I am atomic บึม แค่นี้เลย นี่ครับผมใช้แค่นี้เลย เราก็จะเลเวลขึ้นมาเป็น100,000กว่าๆเนี่ย ขึ้นเป็น200,000แล้วโอ้ฟาร์มเลเวลโคตรไว โอ้โห ไวมากวิ เลเวล200,000มันพอที่จะ ไปตีบอสยังวะ อุ๊ย โอ้โห stat หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน What the fuck bro อัพ stat เป็นล้านเลยเออ <laughs> โอ้ยเวอร์เกินตีอุ๊ยโอเค ตอนนี้เรา skill 1.1 billion และหลังจากที่เรา skill 1.1 billion ครับทุกคนสิ่งที่เราจะทำต่อไปนั่นก็คือไปเกาะ Rerun Island ครับไอเกาะ Rerun Island นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นในส่วนของซอนจินวูหรือว่าอะไรนะ เดี๋ยวต้องไปดูกันว่ามัน rerun อะไรเนี่ย มาถึงแล้ว set spawn เลยไอ้น้องนี่ set spawn ง่ายๆ Rerun Island ครับทุกคนเสกบอสโอ้โหมีซอนจินวูมีซิด V3 มีโกโจมีเวอร์จิลมีทุกอย่างเลยอุ้ยโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะมาทำในส่วนของ ซิด V1 แล้วก็ ซิด V3 นะ เดี๋ยว ability อื่นๆเนี่ยเราจะมาทำในส่วนของคลิปถัดๆไปนะทุกคน เอ้ย มีคลิปลงแล้วเลือดของบอสนะครับผมจะอยู่ที่อุ้ยไม่ใช่เลือดของบอส เลือดของ NPC Event เหลืออยู่ที่ 900 ล้านนะมันจะ drop เป็นในส่วนของ Orb Light Sky Blue ครับ เจ้า Orb Light Sky Blue ตัวนี้น่าจะเอามาเสกบอสหรือเปล่าเราสามารถที่จะ auto spawn ตรงนี้ได้ครับทุกคน โอเค เลือดของเทพเงา อุ้ย 10 billion โอเค เรา atomic สวนไปเลยเพราะว่ามันน่าจะระเบิดแรงมากครับ อุ้ย ตีไม่เข้า โอ้โห เชื่อผมว่าผมต้องไปฟาร์มเลเวลเพิ่มเติมหรือเปล่าวะ โอเค เราน่าจะตีเจ้าพวกมอนตัวนี้เพื่อฟาร์มเลเวลแล้วก็ฟาร์มในส่วนของ orb เอามาเสกบอสนะครับ แล้วก็เทพเงาเนี่ยมันจะ drop ในส่วนของอะไรบ้างว่าเราไม่ได้ดูเนาะเทพเงาครับจะ drop ในส่วนของ Shadow Blade 5% Sid Eye 0.1 Shadow Cock 0.05 Orb Atomic 0.05 Shadow Cock 0.1 แล้วก็ Shadow Garden 1%โอ้โห ของ drop ยากมากทุกคนเทพเงาของเราแล้วก็ NPC ที่จะทำเทพเงาเนี่ย น่าจะอยู่ที่เกาะ Event Island นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมน่าจะเคยลงคลิปในส่วนของการทำเทพเงา V1 V2 V3 ไว้อยู่นะ แต่ V3 เนี่ยมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไอ V2 อ่ะเก่งกว่า V3 อีก เพราะว่ามันระเบิดทั่ว map ไว้ทุกคน แล้วก็มันไม่ค่อยลีลาเท่า นี่เทพเงาอยู่ตรงนี้นะครับผม Event Island เราต้องใช้ในส่วนของ Shadow Clock 3 อันครับ แล้วก็ Shadow Blade 25 อัน Shadow Eye 1 อัน แล้วก็ Shadow of Atomic อีก 1 อัน แล้วก็ที่เหลือนั่นจะมีในส่วนของการ drop Accessory ด้วยนะ โอเค ผมขอจดไว้ก่อนว่าต้องใช้อะไรบ้างครับ โอ้ แล้วก็ผมลืมบอกเลยนะทุกคนว่าในส่วนของฮาคิเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน เดี๋ยวผมจะโจมตี skill ตัว Z แบบไม่ใช้ฮาคิให้ดูครับ damage จะอยู่ที่ 15 ล้าน แต่ถ้าผมเปิดฮาคิครับ Damage จะขึ้นเป็น 3.61 billion ฉะนั้นเข้าเกมมาใส่โค้ดเสร็จอย่างแรกให้รีบทำเลยครับ นั่นก็ไปซื้อในส่วนของฮาคิแล้วก็ทำดาบเทพเงา ถ้าไม่มีฮาคิเนี่ยก็ทำ damage 15 ล้านต่อไปไอ้น้อง โอ้โห คือตอนนี้เราสามารถที่จะตีเทพเงาตายได้นะ แต่เราไม่สามารถที่จะรับในส่วนของ damage ของมันได้เลยเว้ยทุกคน มัน ulti ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็วงกว้างมากๆครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือการหานิสัยและก็เผ่า เกมนี้มีนิสัยแล้วก็เผ่าด้วยนะครับผม นิสัยแล้วก็เผ่าเนี่ยเราจะต้องไปที่ อุ๊ย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย อุลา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  อุ้ยได้ title ในส่วนของ Pirate King ด้วยว่ะ นี่ทุกคนในส่วนของการสุ่มนิสัยนะ สามารถที่จะมาสุ่มได้กับ NPC ตัวนี้โดยจะมีระดับตามนี้เลยครับ Divine Secret Mystic Legendary Epic Rare แล้วก็ Common โดยมันจะต้องใช้ในส่วนของค่าหัวในการสุ่มนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของเผ่านะครับ สามารถที่จะสุ่มได้ตรงนี้เลย เอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่สุ่มเผ่าอ๋อมันอยู่ตรงไหนวะ ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน แต่เคยมาสุ่มอยู่นะ นี่ทุกคนเผ่าสุ่มกับ NPC ตัวนี้นะครับผม โดยมันจะใช้ในส่วนของค่าหัว โอ้โห เราได้เผ่ามิงมานะ โดยค่าหัวครับ วิธีที่หาได้ง่ายที่สุด เราจะต้องมาตกปลาที่อยู่ณตรงนี้ โดยเราจะต้องใส่เบ็ดก่อนนะครับผม เบ็ดจะอยู่ตรงนี้นะ ผมมีเบ็ดปะวะ นี่ เอ้า มันไม่ใช่เบ็ดตัวนี้นี่ เบ็ดอยู่ตรงไหนวะ ต้องไปซื้อกับ NPC เกาะแรกแน่เลยวะ ทุกคนครับผมไปวิ่งดูแล้วเว้ย มันไม่มี NPC ในการขายเบ็ดตกปลาเลย แล้วก็ย้อนไปดูในส่วนของคลิปสอนทำเทพเงาอะเจ้าเบ็ดตกปลา มันจะเข้ามาอยู่ในตัวเราอัตโนมัติโดยทันทีเมื่อเราเข้าสู่ในตัวเกม แต่ตอนนี้ครับไม่มีเบ็ดตกปลาเลยเว้ย ฉะนั้นวิธีการฟาร์มค่าหัวตรงเนี้ยไม่สามารถที่จะทำได้แล้ว เพราะว่ามันไม่มีในส่วนของเบ็ดตกปลา ฉะนั้นเราอาจจะต้องกลับไปที่เกาะรีรันอีกหนึ่งครั้งอ่ะ แล้วก็ฟาร์มค่าหัวจากบอสเอานะครับผมบอสเทพเงาตอนนี้เราไม่สามารถที่จะทนในส่วนของ damage ของมันได้ เดี๋ยวผมว่าผมจะมาทำในส่วนของมิโมรุ V3 เดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่ามิโมรุ V3 มันจะให้ในส่วนของค่าหัวเยอะแค่ไหนนะทุกคน โอ้มิโมรุ V3 ไม่ให้ค่าหัวเลยแล้วถ้าเป็นในส่วนของอย่างซอนจินวู V3 ไหมมันจะให้ค่าหัวเราหรือเปล่า โอ้มันสามารถที่จะเสกบอส2ตัวได้ด้วยเหรอโอ้ยโอเคซอนจินวูครับให้ในส่วนของค่าหัวของเราด้วย ฉะนั้นฟาร์มซอนจินวูน่าจะดีกว่าเนาะโอเค เราฟาร์มซอนจินวูไปเรื่อยครับ
80 minutes later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ปล่อย AFK ฟาร์มได้สักพักแล้วดูค่าหัวดี 557 ล้านของที่เราได้มา มีไม่กี่ชิ้นเองก็คือซอนจินวูเฮแล้วก็ dagger แค่ 7 อันเองอะเรายังขาดในส่วนของ Monarch เพื่อทำ มันชื่ออะไรนะซอนจินวู V3 มั้งโอเคเรามาสุ่มในส่วนของเจ้านิสัยกันดีกว่าครับจะเน้นในส่วนของ Secret ขึ้นไปแล้วก็ DY ด้วยนะ500 ล้านมันก็ต้องได้สักอันแล้วแหละ แล้วก็ต้องบวกใน stat ของดาบด้วยนะครับถ้าไม่บวกของดาบนี้ คิดหนักอยู่นะโอ้โห ทุกคนครับ500 ล้านเราได้ในส่วนของ common มา สุ่มไปประมาณ 5,821 ครั้งยังไม่ออกในส่วนของ Secret หรือว่า DY เลยคลิปนี้ก็คงประมาณเท่านี้ครับสำหรับ Shadow Piece ของเรางอนไม่เล่นและไอ้เหี้ย